สาม เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับเชื้อไวรัส HPV ที่หลายคนยังไม่รู้ หนึ่ง การสวมถุงยางอนามัยไม่ได้ป้องกันเชื้อไวรัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจริงๆแล้วถุงยางช่วยป้องกันความเสี่ยงได้แต่ไม่ได้ทั้งหมด เพราะ HPV ติดต่อได้ทางผิวหนังที่สัมผัสกันจากการมีบาดแผล สอง HPV เป็นแค่หูดหงอนไก่ธรรมดา จริงๆแล้ว HPV มีหลายสายพันธุ์มากค่ะ บางสายพันธุ์ทำให้เกิดหูดหงอนไก่ และบางสายพันธุ์มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดมะที่ปากมดลูก สาม ผู้ชายไม่ต้องกังวลเรื่อง HPV ก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เพราะจริงๆแล้วผู้ชายก็สามารถติดเชื้อ HPV ได้ และสามารถแพร่เชื้อไปยังคู่นอนได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออย่าหลงเชื่อความเข้าใจผิดเหล่านี้ HPV ป้องกันได้ด้วยการเข้ารับการฉีดวัคซีน และตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดใจ กดแชร์ กดติดตามช่องหมอพร NONGThailand แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ